ก็อยู่กับเบสทีวีครับในเกม Happy Wheel วิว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  นี่ก็วันหยุดครับไม่มีอะไรเล่นก็มาเล่นเกมนี้แหละ เจอ ไม่ อีเครื่องมันก็ error อย่างเงี้ยนะ เกลียดสุดเลย
มาเดี๋ยว
เดี๋ยว
มา
อะไรไม่รู้
โอ้ห้าง พอไปห้างเนี่ย โอ้
ช้าอย่างนี้
มันมีสารคาม
โอเคครับ
ที่มีสารคาม
ขอปรับกล้องก่อน เดี๋ยวขอขยับ
แล้วขี่ไป
ไม่มี
วันเววันวอวันเห
เออผ่านหน้ามองเข้าไปผ่านหน้าบิ๊กซีเข้าไปตรงเข้าไปไฟแดง
นี่ไหม บิ๊กซี
โอเคครับ
เจ้าต้องไปเลย
มาครับ
เจ้าเลยบิ๊กซี
อย่ามา บึ้ง
พอเลยบิ๊กซีแล้วมันจะเป็นสี่แยกนี่
เอาแบบอะไรเนี่ย เอาแบบนี้ก็แล้วนะ
เออเป็นไฟแดง
มันเลยบิ๊กซีแล้วมันเป็นสี่แยกใหญ่
อุ้ย
มันเป็นสี่แยกของเรา
มันเป็นแยกเนาะ
นี่แมนสี่แยกบ้านทางของมาใบพัด
ไม่ทันเล่น ยากอะ
เออไปพาเทศมันไปกรุงเทพ
ใบพัดใหญ่ ถ้าเจ้าเลี้ยวออกไปนี่นะ มันจะเป็นสารคาม
โอ้แมปโอ้ย
ใบพัดนี่นะถ้าสมมติระยะเข้าไปเจ้าเลี้ยวไปนี่เราเป็นสารคามถ้าเจ้าตรงไปแล้วมันเราเป็น
ต้องใช้เมาส์เลื่อนเท่านั้นนะ
ออกไปแก้งลูกจ๋าไปทางบ่อเจ้าต้องเลี้ยวซ้าย
ทีม ดู
เจ้าไปฮอด
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้เลี้ยวซ้ายเจ้าต้องตรง
ตรง
ตรงไปเรื่อย
จะ
น้ำเม็ด
ชนะเฉย
ตรงเข้ามาสารคาม
เรื่องซี่เข้าไปแล้วมันข้ามสะพาน
เป็นด่านง่ายเกิน
เจ้าตรงเข้าไปแล้วแหละตรงเข้าไปเรื่อยๆแล้วขี่เข้าไปเรื่อยๆแล้วขี่
ด่านนี้ก็แล้วกัน
เบิ้ง
บึ้งปะอุ่ย
เบิ้ง เบิ้งไอ้ตู่มันนี่เบิ้งไอ้นี่ป่ะ เอามือแม่
จะกระตุก
ดึงเพื่อนเนี่ยดึงเพื่อนเนี่ยมันนี่มือเลยมือเลยเบิ้ง
อุ้ย
ง่าย
เอากัปตันทำนะเสียงดังเมื่อกี้ โอ้ยอย่า กำลัง cast เกมอยู่
อย่าไปอายเบิ้ง เบิ้งเดี๋ยวอายเดี๋ยวเบิ้งเบิ้ง
โอ้ยอย่า อีกำลัง cast เกมอยู่ว่ะ
เนี่ยอายเดี๋ยวอายเดี๋ยวเบิ้ง มือกับมือ
เอออะไรไม่รู้น้องโคตรกลัวนะครับ
มืออยู่ป่ะ มีมันดื้ออยู่ป่ะ
แบบนี้ก็กัน
ดื้ออยู่ป่ะ ง่าย มันนั่นบ่ว่าจะดื้อนะบ่ว่าจะดื้อนะ
อุ้ย ตัวเจ้าเข้าไปในเมืองเข้าไป
อุ้ย
เลาะลำซี่ขึ้นไปข้ามสะพาน
เรื่อย
บ่ป่ะ
ๆก่อนจะซีเข้าไปตามถนนในเมือง
เออนั่นละ
เริ่ม
ถ้าสมมติเจ้าเข้าไปในเมืองเด้อสมมติว่าเป็นเมืองเป็นคล้ายๆว่าเป็นร้านขาย
เอะ
พอจะฮอดเมืองปุ๊บนี่ เจ้าจะเจอสี่แยกไฟแดงแรกเลยมันจะเป็นสี่แยกตันไหมพอทางนี้เรา
ยากครับเป็นด่านดีกว่า
เออ
ไปมอกมาไปมอ
เออ
เอาเป็นด่านนี้เลย
สอเจ้าต้องเข้าเมืองนี้
ต้องค่อยต้องเลี้ยวซ้ายเหรอวะ
แหมเจ้าต้อง
ก็ยังว่าอยู่ประเภทนี้ไปท
ซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ซ้าย
นี่ด่านเมื่อกี้นี่หว่า
ยังไม่ถึงหอนาฬิกา
ไม่ถึงแต่ว่าเจ้าต้องอ้อมไปในทางหอนาฬิกาเพราะว่าเทคนิคอยู่ข้างหลังโซนตรงนี้จะ
เปลี่ยนด่าน โคตรยากเลย
เป็นศาลา
We wish you a Merry Christmas
กลาง
เพราะว่า
เป็นศาลากลาง
ไปนี่ไปปุ๊บเนี่ยอันนี้เราเป็นโรงเรียนสารคามเป็นสักอย่าง
เออ เออ
โอ้ไม่บินว่ะ
แล้วไปนี่แล้วมัน
แมน
ไปเลย
เป็น
อยู่ตรงข้ามมันเป็นโรงเรียนหลักเมือง
เป็นหลักเมืองเป็นหอนาฬิกา
เจ้าตรงไปหอนาฬิกา
ที่ว่าหอนาฬิกาทั้งหมดสองทาง
ไปเปลี่ยนด่าน
เป็นหอนาฬิกาหรือเจ้าวงเวียนเข้ามาเลยเลี้ยวเข้ามามันได้ทางอยู่
เสียงโคตรรำคาญ พวก ผู้ใหญ่ก็คุยกันน่าเบื่อ
เลี้ยวเข้ามาเดี๋ยวมัน เป็นไฟแดงนี่เจ้าเลี้ยวเข้ามานี่
แบบนี้
ฮอดเทคนิคนะ
เบื่อมาก
หรือว่าเจ้าเข้าข้างสารกลางก็ได้ซอยเข้าไปนู่นมันอัน
เราเล่นไปแล้วนี่หว่าเอ้ย ไปดูบริการชูไฟ
เทคนิค เทคนิคนะติดเลยข้างหน้าเทคนิคนะ
ตี กี
เห็นอยู่เทคนิค
ป้ายนะ
ถ้าไปเทคนิคอยู่ขวามือ
โรริกา
เออ
แต่เขาต้องไปวนหอนาฬิกามา
ซิเจสกอริกา
เพราะว่ามันเป็นภาพ มันเป็นภาพวงเวียนเจ้ามันไม่ได้วงเวียนวงเวียนตำรวจมันท่าดาวข้างหลังแล้วเจ้าไปวนหอนาฬิกากลับมาฮอดนี่
วีเด นี่มันด่านอะไรมันมีจุดสิ้นสุดไหมเนี่ย
เราได้อยู่เฮาตรงนี้ไฟแดงอย่างที่เฮามาเนี่ยแต่มันเฮายาก
โอ้ ไม่เอาไหมเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านครับ
เออมันเป็นโรงเรียนหลักเมือง เพราะว่าซอยข้างๆมันจะเป็นถนนคนเดินมันจะเป็นถนนนั่น
นี่
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเขาเรียกถนนตลาดอะไรนะเบ๊ก
ตลาดอะไร
อยู่ด้านหลังตลาดนะอยู่ด้านหลัง
คุยอะไรไม่รู
เทคนิคนะเทคนิค้นะติดอยู่ตรงข้ามกับหลักเมืองเลย
คุณดูสิ
วิไลเทคนิคตรงข้ามกับหลักเมืองเลย
ตายเลย
เสาหลักเมืองนะนั่นแหละข้างหลังหลักเมืองนะเป็นโรงเรียนหลักเมือง
เป็นด่านนะครับ
และติดข้างแล้วขันเจ้าเห็นซอยเจ้าเข้าไปก็ได้
นี่ ไหน
เจ้ามีอ้อมไปฮอดวงเวียนนะ
วิวโก้
ไปค่อยต้องขาไปหอก่อนแล้วค่อยจะมียาไปส่ง
เดี๋ยว
จะไปมือ
ต้องเก็บนี่19อัน
กันไปเสาร์อาทิตย์ก็พาไปไปนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
แหละ ไปฮอดจากมือเลยไปอยู่จากมือ
อุ้ยจู
ตลาดคนถนนคนเดินทุกศุกร์เสาร์ของเมือง
โหมันเล่นยาก
อันป้ายโลเทคนิคนะอยู่ข้างๆก็มีปุ๋ย
ยึกย้อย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 
เจ้ามีต้องไปฮอดอ้อมวงเวียน
โยกเลย
อยู่ข้างๆนี่ก็เป็นถนนลงไปมันได้ทางแยกลงไปอยู่
มันยากขนาดนั้น
ทางแยกเป็นถนนคนเดินนะมันเป็นสะพานมันเป็นสะพานลอยห้ามน้องเบ๊มันทำสะพานลอยแบบนี้เนาะ
โอ้ มั้งครับ
ตรงหน้าเทคนิคอะ เขาจื้อไม่ได้แต่ว่าเทคนิคนะอยู่ติดเลยถัดจากเทคนิคก็จะเป็นศาลากลาง
โอ้ย ยังไงกันเนี่ยเอ้ย
เจ้าเขาเจ้าขี่รถเข้าไปได้เลยเอารถเองหรือว่า
อี อุ้ยเดี๋ยว
เพราะว่าค่อยก็ไปพักที่นี่เมย์วันนั้นมาพักกันที่นี่เมย์รับส่งไม่ได้เพราะว่าเมย์ละงานหลาย
ต้องเอานิดเดียวครับ
โอ้เมย์ละงานหลายออกไปอยู่กับมันอยู่หน้าหม้อไม่
ไม่เห็น happy เลย
ไก่นะหม้อไหม้นะ
โอ้ย อย่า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 เด็ก เอ้ย
หม้อไหม้
โอเคครับ จะทำให้เราผ่านด่านง่ายๆมันคงจะ happy อย่างนี้ครับ
มันจะได้
มันไม่
เจ้าลงพักชื่อเลยนะ
โอ้ อะไรอย่าไปดิ
ขันซื้อเอารถไปกับพาเมย์ก็ได้
มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ
ต้องเสียค่าพักไปกับ
รถก็หลาย
โอ้ล็อกกัปตันล็อก
น้องเบสน้องเบส
กัปตัน
ตัดล็อก
กัปตันเร็วกัปตัน
อันนี้ปนิกแล้วว่า
สวัสดีครับ
ปนิกนะปนิกปนิกเร็ว
โอ้
ครับคนเก่ง
เอาแก้มาส่ง
ผู้ใหญ่มาขึ้นเรื่อยๆ ทำไมมันยากขนาดนั้น
รถใหญ่นี่ค่ะรถแท็กซี่
พักกระดออายนะ
หมวกหลุดแล้ว นั่นโคตรเป็นเทพ อึบจึบ
ฮัลโหล
ไม่ต้องงออีกก็ได้ไม่ต้องงออีก เฮ้ยเยอะ
เสียง
ต้องตรงมาไหมฮะวันนี้
ตรงๆไม่มาตรงๆอยู่กาฬสินธุ์
ข้ามได้แล้ว เดี๋ยว
เริ่มเปลี่ยนว่า
มันยากอะ
แล้วก็อาหารไม่เอานะ ไม่ได้ซื้อ
ก็
เส้น
น้ำมัน
my god my god
บอกมันทีหลังเลย
มันยากเลยขนาดนั้นเอ้ยอย่าดิถอยหลังแล้วเนี่ย
ฮัลโหลเด็กไอ้นะ
ทำไมมันกระโดดไม่ขึ้นวะ ไม่ โอเคเปลี่ยนด่านละ มันยากขึ้นเรื่อยๆ กับเกมนี้ก็แบบ
ลงไปอีกสบายที่มันเป็นแต่ย่าน
มันคือแมปอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้คิดแล้วเขาคิดว่า
อูชาว
มันเว
อ๋อ
ได้ยี่ห้อคน
ต้องเข้าไปให้ทัน
ผู้อุ๋ยและผู้นี้ นายพิจพงศ์บุญประคมมีอยู่บ่
อ๋อทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ดึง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 
นักเรียนเจ้าแผนก
ดึง
คอมพิวเตอร์นี่
นานตึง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 
ยุทธพงศ์
ซื้อยุดบ่ไม่ได้อ่านมายุดได้ไม่เขียนมาเนี่ย
ตึงตึง
เขียนเซอร์ มันมีเคยทำให้เห็น
มีเพิ่นสว่าพิษพงษ์พิษพงษ์บุญประดมบ่บุญประคม
ยกย้ายยกย้าย อีโอ้ยโอเคเปลี่ยนด่านแล้ว
มันเป็นสื่อบอก
ยากว่ะ ก็เป็นแบบนี้ก็แล้วกัน
ยุทธพงศ์
บุญประคม
กูยังไม่ได้ทันเล่นเลย
โอ้ยมันมาเอาอันนั้นละ
อุ้ย คนนี้ละ
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบอะไรเนี่ย
เครียด เมา
แบบอะไรวะ
เออน้องน้องเขาหลัง
อุ๋ย
ย่า
ตาอย่าง
กันย่านลูกว่าคนขี้ลายกันย่านเชื่อมาเบิ่งแม่ผู้เบิ่งแม่
จะได้
บักโหย
ลงไปถึงไหนเนี่ยอุ้ยเอ๊ะ
เขาเป่ามันจะเห็นมันยังไงดูมือเชื่อมาเบิ่ง
ตา I am Spider-Man
ผม
ตาย
ผมได้ร้องเพลงผม
เปลี่ยนด่านนะ
กูละอ่านคนดี
เอาเป็นนี่
ปะมานอนปะ
มึงเก่งผมเลยเนาะ
วี
ไม่รู้
เฮ้ยเริ่มใหม่ดิ
มันก็ส่งแน่มาได้สองห้องแล้ว
เจอ
ตามมาดึงเข้าดึงออกเนี่ย
ทำไมมัน
ปลาปีนบางท่านแล้วเขาสั่งปีนอยู่ละดึงสั่งปีนอยู่ละดึงเพิ่มปีนค่อยดึงกระดาวจะเพิ่มปีน หอมใช่ไหมเอาเบลหอมแน่แล้วเบลหอมแน่เบลหอมแน่เอาเบลได้ขนมบ่ เอาเบลได้ขนม
ขอแบบนี้ก็แล้วกันนะ แบบอินเดีย
มันเป็นเทยบ่
นะเฉย
เทยบ่ มันเป็นเทย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบที่ผมเล่นอย่างนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมกดแชร์บ๊ายบายครับ นาน บอกบ๊ายบายมันหลุดเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย